กินข้าวเที่ยงหาเอา้เอาเล่าของเด็กโกยังพวกคยิ้มาหในหนั่งอยู่เอาพี่นั่งได้ลบพี่ขยับเบียดไปมาเลยครับไปเลย่ยเราจะไปเชียงใหม่แล้วจะไปไดสกอฟค่ะว่าลอกรถยังเราจะไปเซอร์ไพรส์พูดนะคะ Happy b i r t h d a y to you. เอหนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งค่ะไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ค่ะพี่โรงพยาบาลอยู่ดี่ฮะพีเบิร์ดดีคนป่วยแม่งอย่างอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินไผ่ท้องอยากกินสตรอเบอร์รี่สตรอเบอร์รีู่จะต้องไปหาซื้อไผ่ท้องใหม่มาเขีนไหมนี่ใช่เหนื่อยใจ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday to you Happy Birthday hey. So ขอให้เ่อนก่อนสวยๆอ่ะมึงไอฝนก่อนมึงก่อนเลยฝนมึงเอาเร็วเอาอีกแกเอาอีกแล้วเมื่อวานนั้นก็คุยก่เอาันเอาเร็วเมวานกินแล้วเอาเออเอามาขายไวๆทิพายเถอะสุขสันต์วันเกิดค่ะขอให้ขายไวๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะแข็งสตัวนี้พูดสำคัญเลยร่างกายแข็งแรงมีผัวลเร็วๆนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระเพื่อนจะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนแล้วมีคนมาเป่ใไผ Happy Birthday to you ทั้มคะไม่ใช่แล้วมันคงจะพูดว่ากูเพิ่งนอนหลับอ่ะแล้วเพิ่งมึงก็มาแบบ <laughs> ใช่เหมือนจะปวดหัวอะอยู่แล้วอีกแล้วนะเฮ้ย,ย <c oughs> มาเยี่ยมเพื่อนออยนะจา๊ะเออเออนนี้ใครอยเมะไม่ดีหน่อยมาเยี่ยมเพื่อนออยมาเยี่ยมเพื่อนออยไม่ใช่มากินของของไม่ใช่มาเยี่ยมคนป่วยไม่ใช่ซื้อไม่ขายมากินคนป่วยซื้อไม่ขายมากินของคนป่วยซื้อไม่ขาย มัอร่อยมึงไม่เลยที่คุทำไเนี่ยพจอกมางนี้อที่คุทำไเนี่ยไม่ใช่อนแข่แข็งดีว่าอ๋อก็องห่เร็วมันแข็งดีมันไกลไปนะ